สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาต้มก๋วยจั๊บญวนเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนของน้ำซุปก๋วยจั๊บญวนจ้า กระดูกเล้งจ้า หัวไชเท้า กระเทียม รากผักชี น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส พริกไทยเม็ด เกลือ พริกไทยเม็ดก็ตำให้ละเอียดจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาเจียวกระเทียมก่อนจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไป ยายจะใส่กระเทียมเจียวจ้า บางคนเพิ่นก็จะใส่หอมเจียว แต่ยายอ้อยมักใส่กระเทียมเจียวจ้า น้ำมันร้อนแล้วใส่กระเทียมลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเจียวไปเรื่อยๆ จ้า เจียวไปจนกว่าให้กระเทียมเจียวเรามีสีเหลืองกรอบ ต้องคนเรื่อยๆ จ้า เดี๋ยวกระเทียมเจียวเราไหม้ กระเทียมเจียวเราก็สุกเหลืองกรอบแล้วจ้า ได้แล้ว เสร็จแล้วก็ยกขึ้นจากเตาเลย เสร็จแล้วก็เอาพักไว้ก่อน เสร็จแล้วเราจะมาคั่วพริกป่นจ้า เอาน้ำมันที่เหลือจากเจียวกระเทียม ใส่พริกป่นลงไป เสร็จแล้วก็ผัดจนพริกป่นนั้นมีกลิ่นหอมจ้า พริกป่นนั้นก็มีกลิ่นหอมแล้ว ได้แล้ว ยกออกจากเตาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต้มน้ำซุปก๋วยจั๊บญวนกันจ้า ยายใส่น้ำไป 3 ลิตรจ้า เอาหม้อใส่น้ำตั้งไฟ บ่ต้องรอให้น้ำเดือดจ้า ใส่กระดูกเล้งลงไปเลย กระดูกเล้งยายใส่ 1 กิโลจ้า ก่อนเราจะเอามาต้ม ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ใส่รากผักชี กระเทียม รากผักชียายอ้อยจะมีหน่อยแหน่จ้า ก็บ่เป็นหยังจ้า เสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้มให้เดือดจ้า หม้อต้มน้ำซุปเราเดือดแล้ว มันมีฟองขึ้นมา เราก็มาช้อนฟองออกจ้า ช้อนออกให้เบิดจ้า ช้อนฟองออกเบิดเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาปรุงรสชาติน้ำซุปก๋วยจั๊บกันเลยจ้า ใส่เกลือลงไป ผงปรุงรสจ้า พริกไทยเม็ด ตำให้ละเอียดจ้า ตามด้วยน้ำตาลกรวด ใส่ซีอิ๊วขาวจ้า คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เสร็จแล้วก็ใส่หัวไชเท้าจ้า ยายอ้อยก็จะต้มเคี่ยวน้ำซุปให้กระดูกเล้งเราสุกเปื่อย ต้ม 1 ชั่วโมงจ้า เสร็จแล้วเราก็จะมาเบิ่งเครื่องก๋วยจั๊บเราจ้า หมูสับจ้า ยายอ้อยก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วจ้า เลือดเราจะใช้เลือดหมูหรือเลือดไก่ก็ได้จ้า ยายอ้อยใช้เลือดไก่จ้า เส้นก๋วยจั๊บ หมูยอ ต้นหอมผักชี กระเทียมเจียว พริกผัดจ้า เราก็เคี่ยวน้ำซุปมาได้ 1 ชั่วโมงแล้วจ้า เสร็จแล้วเราจะมาชิมรสชาติน้ำซุปเบิ่ง รสชาติพอดีเลยจ้า แซ่บแล้ว บ่ต้องเติมหยังแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่เลือดไก่ลงไปจ้า ใส่เลือดไก่ลงไปแล้ว ก็ใส่หมูสับที่เราปรุงไว้ลงไปจ้า ปั้นเป็นก้อนๆ ใส่หมูสับกับเลือดลงไปแล้ว ยายอ้อยก็จะต้มให้เดือดก่อนจ้า ค่อยมาใส่เส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บยายจะใส่ต้มรวมในหม้อเลยจ้า ก่อนใส่เส้นก๋วยจั๊บลงไป ยายก็ล้างเอาแป้งออกนิดหน่อยก่อนจ้า เดี๋ยวแป้งมันจะเหนียวเกิน เส้นก๋วยจั๊บยายอ้อยก็ใส่แบบเส้นใหญ่จ้า มันจะมีเส้นใหญ่กับเส้นน้อย ยายอ้อยมักกินเส้นใหญ่จ้า เสร็จแล้วก็คนให้เส้นกระจาย เสร็จแล้วก็ปิดฝา ต้มจนกว่าว่าเส้นก๋วยจั๊บเราสุกจ้า ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้ว เราก็มาเปิดเบิ่งจ้า ว่าเส้นก๋วยจั๊บเราเริ่มสุกหรือยัง เราก็มาคนเบิ่ง เช็กเบิ่ง เส้นก๋วยจั๊บเรายังบ่สุกจ้า เส้นก๋วยจั๊บมันยังเป็นขาวๆ เป็นไตอยู่ ปิดต้มต่อจนกว่าว่าเส้นก๋วยจั๊บเราสุกจ้า เส้นก๋วยจั๊บเราเริ่มสุกแล้ว ใส่หมูยอลงไปจ้า หมูยอก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า ใส่น้อยใส่หลายตามใจเลย เราจะสังเกตว่าเส้นก๋วยจั๊บเราสุกหรือยัง ก็คือเส้นก๋วยจั๊บเราจะมีสีใสขึ้นจ้า ใส่หมูยอลงไปแล้วก็ปิดฝา ต้มให้เดือดอีกจักหน่อยจ้า หม้อก๋วยจั๊บเราก็เดือดแล้ว ทุกอย่างสุกแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มก๋วยจั๊บญวน เสร็จแล้วก็ยกลงจากเตาเลย ต้มก๋วยจั๊บญวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จแล้วเรามาตักใส่ถ้วยกินกันเลย อู้ย กลิ่นหอมเลยจ้า กระดูกเล้งเราก็เปื่อยๆ เลย ต้มก๋วยจั๊บญวน รสชาติกลมกล่อมเข้มข้น ช่วงนี้ฝนตกบ่อย หน้าฝน กินต้มก๋วยจั๊บญวน ซดน้ำร้อนๆ แซ่บจ้า เฮาตักต้มก๋วยจั๊บญวน เฮาต้องตักให้เครื่องครบทุกอย่างจ้า ทั้งเลือด กระดูกเล้ง หมูยอ หมูสับจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาก็จะมาปรุงรสชาติต้มก๋วยจั๊บญวนกินกันเลยจ้า ใส่พริกผัดลงไป ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบเลยจ้า เผ็ดมากเผ็ดน้อยเพิ่มรสได้ เสร็จแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวลงไป ใส่หลายๆ เลยจ้า กระเทียมเจียว ยายมักกระเทียมเจียวหลายๆ สุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชีจ้า ต้มก๋วยจั๊บญวนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ต้มก๋วยจั๊บญวน รสชาติกลมกล่อม กินซดน้ำร้อนๆ แซ่บจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม